สวัสดีครับ เพื่อนๆ EP ของลายเซ็นในคลิปนี้ จะมาพูดเรื่องลายเซ็นผู้นำและผู้นำนั้น มันควรจะมีหลักการอย่างไร ที่เป็นหัวหน้าเขาล่ะครับ ติดตามชมนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพบกับผมพศลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ EP ของลายเซ็นในคลิปนี้ ตั้งไว้ก็คือ เรื่องของลายเซ็นภาวะผู้นำภาวะผู้นำเนี่ย มันจะมีจุดเด่นตรงไหน และคนเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้นำ ต้องมีหลักปฏิบัติอย่างไร ลูกน้องถึงจะเชื่อฟัง ลูกน้องถึงจะยอมรับ สิ่งที่เรา ได้รับตำแหน่งตรงนั้น และเราก็ต้องทำหน้าที่ ด้วยความตั้งใจ ครับ EP นี้เช่นกันครับ มีการส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนๆ14ท่านด้วยกัน เดี๋ยวทั้ง14ท่านรอรับ ลายเซ็นจากพจน์ลายเซ็นใน EP นี้นะครับ ครับเข้ามาที่ประเด็นที่ตั้งไว้แล้วครับ ก็มีเพื่อนๆบางท่านทักทายมาว่า ก็มีปัญหาแล้วครับ เกี่ยวกับการบริหารจัดการ ซึ่ง เพื่อนๆอาจจะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ต้องมีลูกน้อง ต้องมีทีมงาน ปัญหาคือการบริหารงานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องการบริหารคนนะครับ ปัญหามันก็ต้องมีแน่นอนล่ะ จะมากหรือน้อย หรือจะไม่มีปัญหาเลย ท่านมีหลักปฏิบัติอย่างไร ตรงนี้เองผมเองจึงนำเรื่องของลายเซ็นที่มีภาวะผู้นำมาพูดคุย และก็หลักปฏิบัติ ที่เป็นภาพรวมๆแล้วครับว่า คนเป็นหัวหน้า คนเป็นผู้นำ จะต้องมีหลักวิธีปฏิบัติอย่างไร สิ่งแรกครับ ที่ต้องบอกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของ ภาวะผู้นำในเรื่องของลายเซ็น จุดหลักของลายเซ็นก็คือ ตัวอักษรนำต้องโดดเด่น ต้องแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ ที่เจ้าของลายเซ็นนั้นมีอยู่ งั้นโดดเด่นชัดเจน กลมมน มันจะปรับตัวได้ดีหรอครับ เป็นสิ่งที่ผมจะย้ำอยู่บ่อยๆแล้วครับว่า วันนี้ลายเซ็นของภาวะผู้นำ จะเกิดขึ้นต่อเมื่ออักษรนำของท่านนั้นโดดเด่น สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คืออักษรตัวตาม จะไม่มาทิ่มแทงข้างหลังเราแล้วครับ หรือมา ตัดเส้นที่เป็นอักษรนำของเรา ดังนั้นตรงนี้ท่านต้องระมัดระวังครับ เพราะอักษรนำเนี่ยถ้าเกิดมีเส้นสายที่มาทิ่ม มันก็จะเกิดปัญหาผมจะยกตัวอย่างให้ท่านชมนะครับว่า เช่น ชื่อคุณ จริยา จริยาเนี่ยอักษรนำก็คือตัวจอจาน ตัวตามเนี่ยก็คือรอเรือ แล้วก็มียอยักษ์สระอาก็ดี ต้องระมัดระวังรอเรือครับอย่ามาทิ่มจอจาน เอาตัวอย่างที่ เป็นอักษรที่มาทิ่มนะครับ ส่วนนี้นะครับที่เป็นรอเรือที่มาทิ่มเข้าไปที่อักษรนำ แบบนี้จะไม่ดีครับ เพราะมันจะมีผลกระทบกับ เจ้าของลายเซ็นเอง มีการมาทิ่มแทง มีการเข้ามา สร้างปัญหาให้กับ ตัวเจ้าของลายเซ็น นี่คือเรื่องของหลักลายเซ็นก่อน นะครับ งั้นถ้าเกิด จะเขียนลายเซ็นตรงนี้ ไม่ให้ทิ่มแทงต้องระมัดระวังตัวอักษรตาม ที่อยู่ด้านหลังนะครับว่า เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวอักษรเนี่ยรอเรือจะไม่ไปแทงเข้าไป ก็จะอยู่ ในช่องไฟของเขานะ อันนี้จะไม่เกิดผลกระทบ นะอันนี้เป็นเรื่องของหลักของลายเซ็น ทีนี้ท่านได้หลักของลายเซ็นแล้ว ก็คือภาวะผู้นำ ตัวอักษรนำต้องเด่นชัดกลมมน ตัวตามไม่ทิ่มแทง นี่คือหลักการแท้ๆเลยครับ แต่สิ่งที่จะต้องบอกกับเพื่อนๆว่าคนเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้นำ ควรจะมีหลักการอะไรนะครับ หลักการง่ายๆครับ ที่หัวหน้าจะต้องมีแน่ๆก็คือ กล้าคิด กล้าทำ ดังนั้นคนเป็นหัวหน้าจะต้องศึกษาและมีความรู้ และมีความเข้าใจเรื่องนั้นๆ หรือ เข้าใจนโยบาย ขององค์กร ว่าตัวนั้นจะนำพา ทีมงาน ไปสู่ภาคปฏิบัติ โดยจะปฏิบัติอย่างไร และสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายขององค์กร ที่ตั้งไว้ ผู้นำจึงต้องมี หลักการสำคัญก็คือกล้าคิด กล้าทำ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีต่อไปก็คือกล้ารับผิดชอบครับ คิดทำรับผิดชอบ และสุดท้ายครับ ที่มันสัมพันธ์กับทีมงานของเราก็คือ ต้องสร้างบรรยากาศการทำงาน และดูแล ทีมงาน ของตัวเองครับ อย่าเอาแต่ว่าสั่งแต่งานแล้วก็ให้ลูกน้องทำงานอย่างเดียวนะครับ ดูแลเอาใจใส่ สิทธิประโยชน์ ดูแลเอาใจใส่ โดยเท่าเทียม เพราะเรามีลูกน้องหลายคน ดังนั้น ต้องมีหลักปฏิบัติ ที่ชัดเจนและลูกน้องยอมรับ หลายครั้งสั่งแล้ว ไม่ได้อยู่กับลูกน้อง อาจจะต้อง ร่วมคิดร่วมทำกับลูกน้อง ในบางโอกาสก็ดี ดังนั้นคนเป็นหัวหน้าต้องดูแลเอาใจใส่ ลูกน้องทำอะไรเกิดปัญหาต้องแก้ปัญหาให้เขา อย่าโยนปัญหา งานเกิดปัญหางานมีอุปสรรค หัวหน้าต้องรับผิดชอบครับ อย่างนี้แล้วจะได้ใจ จะได้น้ำใจจากลูกน้อง ลูกน้องอาจจะยอมที่จะทำตามโดยไม่มีอะไรเป็นเงื่อนไขแล้วครับ ขอให้เขามีความสุขกับการทำงาน มีหัวหน้าที่ดี ดังนั้นโดยสรุปคนเป็นผู้นำคนเป็นหัวหน้า ต้องกล้าคิดกล้าทำกล้ารับผิดชอบและดูแลลูกน้อง ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการ หรือการแก้ปัญหาให้กับลูกน้องในการทำงานแล้วครับ สอนงานนี่ต้องเป็น และร่วมทำในบางโอกาส สละเวลาเช่นกันเหมือนลูกน้องต้องสละเวลา ไม่ใช่หัวหน้าสั่งแล้ว ไม่ต้องมาทุ่มเทอะไรเลย มาตรวจงานอย่างเดียว แบบนี้ไม่ได้น้ำใจครับ จะไม่ได้โอกาสที่จะได้ การยอมรับจากลูกน้อง นะครับต้องอดทนนะครับคนเป็นหัวหน้า ครับ คงมาสรุปเพียงเท่านี้ก่อน มาส่งมอบลายเซ็นครับ ท่านแรกครับ คุณ จิรพลนะครับ แคปหน้าจอนะครับคุณจิรพลอันที่สองครับ คุณประภาออนนะครับคุณประภาออนแคปหน้าจอนะครับอันที่สามครับ คุณภูวนาถ ท่านที่สี่ครับคุณ สุธาคินนะครับคุณสุธาคินท่านที่ห้าครับคุณ ชนิดการ ท่านที่หกครับ คุณ ณัชนนท์ แคปหน้าจอนะครับคุณณัชนนท์ท่านที่เจ็ดครับคุณบวรลักษณ์ แคปหน้าจอนะครับท่านที่แปดคุณกฤษฎี ท่านที่ 9 คุณสุภาวัน แคปหน้าจอนะครับ ท่านที่ 10 ครับ คุณ เศรษฐพงศ์นะครับผมตัดสระเอออกนะครับ ท่านที่ 11 ครับ คุณศักดิ์ศรีนะครับ เขียนฝึกช้าๆดูก่อนนะครับ 12 ครับ คุณอุบล 13 คุณปัทภี และท่านสุดท้ายในพีนี้ครับ คุณกฤษณะ แคปหน้าจอนะครับ ลองฝึกเขียนดูนะครับ ให้คล่องมือก่อน นะครับแล้ว นำไปใช้นะครับ ครับก็คง ส่งมอบลายเซ็นทั้ง 14 ท่านเรียบร้อยใน EP นี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ LINE ID คณพจน์ YC ยังมีปัญหานะครับ ก็ ทักทายมาทางช่อง YouTube พจน์ลายเซ็นนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ 2 ช่องนะครับ ช่องของพูดไปทำไปใบพจน์และช่องของพจน์ลายเซ็นทั้ง 2 ช่องแล้วครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการที่จะ ทำงานใน ประเด็นต่อๆไปนะครับ ในเรื่องของลายเซ็นก็ดี และใน EP ถัดๆไปอาจจะนำเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องการใช้รถไฟฟ้า EV มาพูดคุยให้กับเพื่อนๆได้ฟังแล้วครับ ครับพบกับผมได้ใหม่ พจน์ลายเซ็น ชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ